มาค่ะ เริ่มค่ะ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ต่อสู้ไป อย่าได้ถอยหนีความภาคภูมิใจที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรีสี จากพวงมาลัยรัวค่ะ
มีไม่ยืนตบมืออะไรอีกแล้วเนี่ย
เอาก็ปรบมือให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ไงคะ
อ๋อ
ที่เขาช่วยป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ไงคะ
ไม่ใช่เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นยังมีทีมงานของทั้งอสม
อืม
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย เจ้าหน้าที่ตำรวจอีกด้วยที่เป็นผู้ที่ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ
ค่ะ และยังรวมไปถึงนะคะ ประชาชนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับมาตรการของรัฐในการป้องกันเชื้อโควิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีที่สวมหน้ากากออกจากบ้านนะคะ หรือว่าการล้างมือบ่อยๆ หรือการเว้นระยะห่างด้วยนะคะ อย่างน้อย สอง เมตรด้วย
ฮะวันนี้พวกเราชาวสบสนะครับ ร่วมส่งกำลังใจให้กับนักรบสู้โควิดทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กำลังทำหน้าที่อยู่ตอนนี้ครับ
ค่ะ และถึงแม้สถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ มีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่าเรานะคะ
อืม
ก็คงยังคงมาตรการไว้เช่นเดิมนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับ กาดต้องไม่ตกนะครับ เน้นย้ำเลย กาดต้องไม่ตก
ค่ะ ตั้งไว้ค่ะ
นะฮะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็เราก็จะผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามรายการของพวกเราได้ทาง Facebook จุลสารออนไลน์ สบสซอยแปด นั่นเองนะคะ
ครับ และรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับ ผ่านทางช่องทางของ YouTube ช่อง The พี อาร์ เอช เอส เอส ครับ
ค่ะ
ก็พบกับพวกเราได้ในรายการ
คุยลั่นสนั่นซอยแปด
คุยลั่นสนั่นซอยแปดได้นะครับ ทั้งสองคนต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ